สวัสดีค่ะ Good afternoon Pronoun ตอนที่ แปด นะคะ Relative Pronoun ที่อยู่หลัง Adjective ขั้นที่สุดนะคะ เราจะใช้ that ในการเชื่อมประโยค เช่น สุนทรภู่ was the greatest poet that Thailand have ever had. สุนทรภู่เป็นกวีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมา Greatest นะคะ เป็น adjective ขั้นเปรียบเทียบขั้นที่สุดนะคะ คุณศัพท์เปรียบเทียบขั้นที่สุด ถ้าต้องถ้าต้องมีสรรพนามเชื่อมแล้วต้องใช้ that เชื่อมนะคะ หลัง pronoun ชี้เฉพาะใช้ that เชื่อม เช่น Nothing that she does is badly done. ไม่มีสิ่งใดที่เธอทำและไม่ดี เราใช้ that นะคะ เชื่อมสรรพนามชี้เฉพาะนะคะ Nothing นะคะ ไม่มีสิ่งใดนะคะ เป็นคำชี้เฉพาะ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย it is ให้ใช้ that เชื่อม เช่น It is a long lane that have no return. มันเป็นซอยยาวที่ไม่มีทางกลับ ไม่มีที่เลี้ยวนะคะ ไม่มีทางกลับรถนะคะ เราใช้ that เชื่อมประโยคที่มี it is ขึ้นต้นประโยค เราใช้ what เชื่อมประโยคหน้าที่ไม่มีข้อมูลนะคะ เช่น Tell me what you want to know. บอกฉันในสิ่งที่คุณต้องการจะรู้ Tell me นะคะ ประโยคหน้าแปลว่าบอกฉัน ไม่ได้มีข้อมูลว่าบอกเรื่องอะไร เมื่อต้องใช้ relative pronoun นะคะ เราต้องใช้ what นะคะ เราไม่ใช้ that เราใช้ what ถ้าข้อมูลในประโยคหน้าไม่มีนะคะ Relative pronoun ถ้าอยู่หลังกรรมของบุพบทหรือกรรมของกริยา สามารถละเว้นได้นะคะ เช่น That is the book that you get for me. อันนี้คือหนังสือที่คุณให้ฉัน I want to I went to the play that she talked about. ฉันไปที่โรงละครที่เธอพูดถึง Book นะคะ เป็นกรรมของ is กริยา is นะคะ A play เป็นกรรมของบุพบท to นะคะ ประโยคที่มีกรรมเป็นเป็นกรรมของบุพบทและกริยา เราจะมีสรรพนามเชื่อมหรือไม่มีก็ได้นะคะ จะมี that หรือไม่มี that ก็ได้นะคะ ก็ร่ำรวยมั่งมีไม่เจ็บไข้นะคะ โชคดีมีทรัพย์ สวัสดีค่ะ Good luck and good health to be rich.